นี่ครับวันนี้พามาชมครับ pajero ครับผมกับทรงวัยรุ่นดูไบครับนี่ นะกระแสดูไบมาแรงจริงๆครับ pajero เราก็ยังทำอยู่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวลูกค้าจะงอนนะครับว่าเอ๊ะทำไมไม่มี รถอื่นบ้างเลยเห็นแต่ Everest ใช่ไหมนี่วันนี้มีครับ pajero ครับขอแนวทางวัยรุ่นดูไบนะล้อ วี เอฟ ศูนย์สี่ ครับ ตามเงาครับสีเดียวกับที่ผมขายดีๆเลยครับตัวนี้ครับมารัดกับยางครับโตโย เอ ที สาม ครับสอง หกห้า ห้าสิบ ยี่สิบครับเป็นสายลุยครับลูกค้าท่านนี้อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็อยากได้ยางที่มันแบบพร้อมลุยได้ถนนดำได้แล้วก็เจอน้ำที่เอ่อเจอน้ำและใช้ความเร็วได้นะครับก็แนะนำเป็นตัวนี้ไปเลยครับนี่นะฮะก็ทรงสวยๆครับชุดโหลดครับ หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ นะฮะ ชุดโช้คก็ใช้เป็นหน้า Queen Series หลังซับแทงสายนะครับสปริงโหลดอุปกรณ์ครบเซตนะครับเวลา pajero ครับด้านหลังต้องมีตัวต่อโช้คนะครับคันนี้ก็ใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยเป็นแบบโหลดตรงรุ่นนะครับระยะโหลดนะครับส่วนด้านหน้าเนี่ย Queen Series ปรับแปดมาพร้อมสปริงครบเซตนะครับข้างหลังก็เป็นสปริงครบเซตเหมือนกันนะครับนะกับทรงนี้นะครับจริงๆลูกค้าท่านนี้อยากโหลด อยากโหลดสองนิ้วแต่เราอ่ะกลัวว่าเขาไปใช้งานจริงแล้วมันจะลำบากนะครับเพราะว่าระยะโช้คมันจะเหลือน้อยมากครับก็เลยให้โหลดเป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วไปนะครับนี่ก็จะเป็นทรงประมาณนี้เดี๋ยวพาไปลอง feeling โช้คอีกหน่อยดีกว่าไปเดี๋ยวบอกราคาด้วยเดี๋ยวมาลอง feeling โช้คกันบ้างนะครับ สำหรับหน้า Queen Series ตัวนี้หน้าเนี่ยปรับไปเบอร์แปดนะครับข้างหลังเนี่ยเบอร์สามนะครับโหลด หนึ่งจุดห้า เนี่ย feeling ก็จะแบบว่าแน่นๆหน่อยนะครับแต่จะไม่กระด้างเราจะเซตให้มันแบบนุ่มนวลนะครับ เรามาลองกันครับว่ารอยต่อต่างๆมันเนียนไหมนะฮะ เดี๋ยวบอกราคาด้วยนะครับ คือ pajero เนี่ยเวลาโหลดแล้วนะครับ feeling เนี่ยดีมากนะครับสำหรับชุด Queen Series ที่ผมใส่ไปหลายคันเนี่ยคือขับแล้วดีกว่าเดิมเยอะมากเลยครับแบบเห็นได้ชัดเลยคือนุ่มนวลนะครับแล้วก็ เอ่ออาการกระเด้งกระดอนเนี่ยหายไปเลยครับท้ายโยนโยนเหวี่ยงๆนี่ก็คือหายไปเลยนะครับ เนี่ยโอ้โหรอยต่อนี่คือเนียนเลยดูดิ แล้วยางโตโย เอ ที สาม ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเงียบแล้วก็นุ่มมากนะครับคือไม่ได้แบบแข็งกระด้างอะไรขนาดนั้นนะฮะ บางคนอาจจะคิดว่ายาง เอ ที ต้องแข็งนะครับไม่แข็งครับรุ่นนี้นุ่มครับ บวกกับโช้ค Queen Series แบบนี้นะฮะลองดูครับ feeling ความเร็วอันนี้อ่ะดูรอยต่อครับโอ้โหเนียนเลยนะครับ ลูกระนาดนี่แบบไม่ต้องเบรกอะ โหลดแล้วก็รูดได้เลย อ่ะคือ หนึ่งจุดห้า สำหรับ pajero เนี่ยผมว่าเหมาะสมนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับถามว่าสองนิ้วใช้ได้ไหมได้แต่นั่งเจ็ดคนเนี่ยอาจจะแบบตึงๆหน่อยอาจจะมีแบบ ยางกระแทกนั่งยางกระแทกนิดนึงอะครับ ก็แนะนำว่า หนึ่งจุดห้า เนี่ยกำลังสวยครับเนี่ย เข้าโค้งต่างๆเนี่ย feeling ดีเลยครับ เนี่ยเข้าโค้งเนี่ยปื๊ดนะครับเข้าโค้งมา โอ้ยเป็นไงคมกริบครับพวงมาลัย คือไม่โยนเหมือนเดิมแล้วอะนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับทรงวัยรุ่นดูไบนะครับสำหรับ pajero นะฮะเดี๋ยวจะงอนกันนะฮะราคาชุดโช้คครับ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับพร้อมอุปกรณ์ครบเซตนะครับล้อยางนะครับ เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อย อ่านะครับสำหรับล้อยาง วี เอฟ ศูนย์สี่ ยางโตโยนะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับคลิปนี้ไม่ได้ยาวมากนะครับสำหรับ pajero นะครับสำหรับใครที่มองแนวทางทรงวัยรุ่นดูไบนี้ได้ทุกรุ่นครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ